เนี่ยเขาก็ไม่พูดไม่จาเนาะ เขาก็แวะมา แต่ก็แวะมาให้กำลังใจทุกวันเลยอะ นึ่งข้าว นึ่งข้าว
เอาสายไฟมาไว้ให้เพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นไปเสียบเอง เสียบตรงไหนก็แล้วแต่ ไปเสียบเอาเอง
ก็
โอ้ ตัวกับเสียบหั้นมันก็เสียบสาวอันนั้น
นี่นะคะ กำลังจะ นี่ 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 ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะอุ่นไก่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะอุ่นไก่เนาะ อ้าว ไอ้ที่ย่าง อ๋อ ที่ย่างอยู่นี่ เดี๋ยวนะ จะเห็น เดี๋ยวไปดูซิว่า
คุณที่ย่าง
ทำอะไรบ้างนะคะ อ๋อ อ้าว ต้มไข่ อันนี้ก็ทำไข่ต้มนะคะ ทำไข่ต้มอยู่เด้อ อันนี้ เห็นไหมคะ นี่ไข่ ต้มไข่ก็ อันนี้ที่เตา อันนี้เตาอินเตอร์นะคะ <laughs> อันนี้เป็นเตาอินเตอร์นะคะ ขอบคุณครูน้อยนะคะ ครูพรยังไม่ได้เข้าช่องนะ เพราะว่าเห็นที่หน้าไลฟ์โชว์ครูน้อยอยู่นะ ไม่รู้มีใครมาบ้างเนาะ หรือว่าไม่มีก็ไม่รู้ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ อันนี้เราก็ อันนี้เป็นไข่กี่นาที หรือว่าต้มสุกไปเลย
ไม่ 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 เดี๋ยวเอาออก
อ๋อ
ไข่ยางมะตูม
อ้าว พอแล้วมั้ง นาน เห็นนานแล้วนี่
บ่ บ่ลง
อ๋อ เอาแล้วดูเวลาหรือยังเนี่ย
ดู กำลังดูอยู่นี่ นาทีหนึ่ง
อันนี้เป็นไข่ 3 นาทีนะคะ อันนี้ไข่ยางมะตูมนะคะ
3 นาทีพอดี
3 นาที พอมันเดือดเดือดพล่านๆ แบบนี้นะ พอครบ 3 นาทีปุ๊บเรายกลง แต่ยกลงเสร็จอย่าเทน้ำร้อนทิ้งนะคะ อย่าเทน้ำร้อนทิ้งนะ ก็เอาคาไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆ สุกของมันเองนะคะ พอเราแกะเปลือกออกมา มันก็จะเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ นี่วิธีทำไข่ยางมะตูมนะคะ อย่าลืมกดเลิฟๆ ให้ครูพรเด้อ เอานิ้วนะคะ เคาะไปที่หน้าจอสองครั้ง ปึ๊กๆ แบบเนี้ย มันก็จะขึ้นเลิฟเองนะคะ ขอบคุณเด้อพี่น้องป้องปาย ทำไข่ต้มนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็จะจิ้มกับข้าวเหนียวนี่แหละนะคะ ครบ3 นาทียัง ยังเนาะ อ่ะปิดนะคะ3 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ นี่ปิดไฟแล้วนะเห็นไหม น่ะไม่เดือดละ แล้วก็แช่ไว้แล้วก็อย่าลืมปิดแก๊สเด้อ ปิดแก๊สละนี่ ก็แช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ อย่าเทน้ำร้อนทิ้งนะคะ การทำไข่ยางมะตูมนะหนึ่งเอาน้ำใส่หม้อนะคะ เยอะๆเลยนะคะ น้ำต้องท่วมไข่นะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปเสร็จแล้วนะคะพอน้ำเดือดนะเดือดเดือดเลยนะ เดือดพล่านๆเลยนะแล้วก็เอาเนี่ยเอาอุปกรณ์นะ ค่อยๆหย่อนไข่ลงไปนะคะ หย่อนไข่ฟึบฟึบฟึบลงไปเสร็จแล้ว ให้มันเดือดแบบจัดๆเลยนะ จับเวลาเลยเริ่มจับเวลาเลยนะ เอาไข่ลงปุ๊บจับเวลาเลย แต่ต้องน้ำเดือดๆก่อนนะแล้วค่อยลงเนาะจับเวลาปุ๊บ ครบ3 นาทีปั๊บปิดไฟนะคะ แล้วก็คาไว้แบบนี้นะคะคาไว้แบบนี้ประมาณสัก3 นาทีเนาะหรือว่า2ประมาณอีก3 นาทีเนาะหลังจากนั้นเทน้ำร้อนทิ้งนะคะ แล้วก็เอาน้ำเย็นใส่นะคะ นั่นแหละแล้วก็เอาไปรับประทานได้เลย พอแกะไปปุ๊บมันก็จะเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ หรือไข่ออนเซ็นนั่นเองนะคะ อันนี้คือควรบอกเคล็ดลับนะคะสำหรับพลังเงียบที่อยู่นะเพราะว่าพลังไม่เงียบเพื่อนๆนี่ครูพรพูดจนเขาหูแฉะแล้วนะคะ พูดทุกครั้งที่ทำนะคะ อันนี้สำหรับพลังเงียบที่แวะผ่านมานะคะ ก็บางคนก็ยังทำไม่เป็นนะคะ ไข่ออนเซ็นเนาะเนี่ยครูพรบอกให้ว่านี่คือวิธีการทำไข่ออนเซ็นนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน